สวัสดีครับ อ่าอหวยลุ้นล้านอหวยลุ้นล้านนะครับ อ่า งวดที่ผ่านมาก็พลาดนะครับพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยพลาด ขออภัยด้วยนะครับอ่า อหวยลุ้นล้านอ่านี่ อันนี้งวด ประจำสิบหก ประจำสิบหกธันวานะครับ อันนี้เป็นงวด สิบหก ธันวา หกเจ็ดนะครับอันนี้ งวดที่หกธันวา อันนี้จะล่างบนนะครับอันนี้ผมจับคู่ให้นะ อันนี้ผมจะประกบให้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด หลักสิบนะ ตรงนี้จะเป็นหลักสิบล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักสิบล่างนี่ หลักสิบล่าง นี่นะ ที่ผ่านมาก็เข้าดีนะมีเงื่องวดเมื่อวานเนี่ยหลุดนะครับ อันนี้ผมจะ งวดนี้ สิบหกธันวานี่ จะเน้นห้านี่นะครับ เน้นห้านี่นะ ล่างนะครับนี่เน้นห้าล่างนะ ชุดสองตัวนี่ ล่างบนนะครับเอาเป็นล่างบนนะครับนี่ เอาเป็นล่างบนนะ ชุดนี้เป็นชุดหลักสิบนะครับสี่ห้าหกนี่เป็นหลักสิบนะครับเนี่ย สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเนี่ยเป็นหลักหลักสิบ ล่างบนนะครับนี่ ล่างบน เอาชุดนี้นะมา อ่าจับคู่กันนะครับ อ่านี่นี่ งวดที่แล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับหลุด หลุด เดี๋ยว หลุด ผิดก็ว่าผิด ผิดก็ว่าผิดกัน ครับ ตัวเลขก็มีถูกมีผิด งวดที่แล้วที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะออกหกหนึ่งนะครับอันนี้ ไม่นะไม่ได้เลย มางวด สิบหก ธันวานี่นะฮะนี่ สิบหกธันวานี่มาแล้วหลักสิบนะ หลักสิบล่างนะครับเนี่ย หลักสิบล่าง มาใหม่ล่าง หลักสิบล่างเนี่ยผมจะเน้นเน้นห้านี่นะ จะเน้นนะเน้นห้าเนี่ย เน้นห้านะ เน้นห้าเน้นห้าเนี่ยนะหลักสิบล่างนะ งวดสิบหกธันวานะครับนี่ นี่มาตั้งแต่ที่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด งวดที่เจ็ดหลุดนะครับ งวดที่เจ็ดหลุดนี่งวดที่เจ็ดหลุด หลุดว่าหลุด งวดที่เจ็ดหลุด ก็ที่ผ่านๆมาก็หลักสิบก็เข้าดีนะครับเข้าดีนะ เข้าดีมางวดเมื่อวานเนี่ยหลุด อันนี้เริ่มใหม่สิบหกธันวานะครับเริ่มใหม่แล้ว สี่ห้าหกอันนี้จะเป็นข้างล่างนะนี่ เป็นหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็ ติดตามกัน งวดเมื่อวานนี่หลุดนะหลุด ไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ทราบเหตุอะไร ไม่ทราบทำไมหลุด ไม่มีเลยนะครับหลุด แล้วก็มางวดใหม่นี่สิบหกธันวานะครับเริ่มใหม่แล้ว สี่ห้าหก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ห้าหกนี่งวดใหม่นะ นี่ แต่ผมจะเน้นนี่ เน้นเน้นห้านี่นะ งวดใหม่นี่เน้นห้านะ ตัวนี้ก็ลองลองมานะสี่กับห้าสี่กับหกนี่ลองตัวลองไป อันนี้เป็น หลักสิบนะชุดนี้ สามตัวหลักสิบมีสี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก นี่งวดเมื่อวานก็ ขออภัยนะครับนี่ นี่ หลุด แต่งวดงวดที่หกธันวานี่ผมจะผม ผมเน้นหลักสิบเน้นห้านี่นะ จะเน้นตัวนี้มากมากนะ ตัวนี้เลยนี่มานี่เลย สิบหกธันวาล่างบนนะครับ ไอ้สองตัวนี่ ล่างบนเลยนะครับล่างบนเลย ล่างบนนะครับ วิ่งล่างบนก็คือห้ากับหกนะครับ วิ่งล่างวิ่งบนก็คือห้ากับหก ล่างบนประจำสิบหกธันวานี่นี่นี่ นี่นะครับนี่มีแค่มีอย่างนี้นะนี่ วิ่ง ล่างบนนะครับห้ากับหกนี่ล่างล่างบนนะ ชุดสองตัวนี่นะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวผมจะ รอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งครับรอสรุปข้างล่างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฉันจะรอสรุป เราสรุปอีกครั้งหนึ่งเออ อันนี้เป็นแนวแนวทางนะเป็นแนวทางนะเนี่ย เป็นเพียงแนวทางนะครับอ่า คำเตือนก่อน วิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อ เอ่อเป็นแนวทางซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้เป็นให้เป็นแนวแนวทางนะเป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางนะชุดสองตัวนี้ล่างบนนะครับชุดสองตัวนี้ล่างบนนะนี่ ล่างบน วิ่งห้ากับหก ห้ากับหกนี่จะ ล่างบนนะนี่ล่างบนนี่อ่าเขียนไม่ชัดเจน ห้ากับหกนี่ล่างบนนะครับวิ่งนี่ ล่างบน อันนี้ผมให้เป็นแนวทางนะผมให้เป็นแนวทาง ผมไม่ ไม่ใช่อาจารย์ให้ให้หวยนะครับอันนี้เป็นแนวทาง นี่เป็นแนวทางให้แนวทาง เอาเป็นแนวทางได้ สี่ห้าหกนี่ข้างล่างสี่ห้าหกนี่นะ เป็นแนวทางหลักสิบข้างล่างนะครับ เน้นเน้นย้ำนะครับสี่ห้าหกนี่เป็นหลักสิบ ข้างล่างนะครับ เป็นหลักสิบล่าง ที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็เข้าดี งวดเมื่อวานนี่หลุดนะครับ หลุดคือหลุด เริ่มใหม่สี่ห้าหกหลักสิบล่าง สี่ห้าหกหลักสิบล่างนะ ผมเน้นห้านี่เน้นห้านะ ครับเข้าใจตามนี้นะเข้าใจตามนี้นะนี่ วิ่งห้ากับหก ล่างบนนะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลย สิบหก ธันวา ลูกกลางวัน ชุดสองตัวนี้ล่างบนนะครับ ชอบก็กด ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปใหม่จะได้เด้งขึ้นมา นี่ครับ วันเมื่อวาน ก็ของผมก็เรียบร้อยนะครับ สวยส่วนตัวนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าขออนุญาตหน่อยตรงนี้ลืมแล้ว ส่วนตรงนี้ จะ ล่างบนนะจะมี จะมีตัวนะครับจะเป็นล่างบนนะอ๋อ นี่เลยเดี๋ยวเอาแค่นี้พอ จะเป็นล่างบนนะครับ จะมีตัวหนึ่งนะ จะมีตัวหนึ่งจะมีล่างมีบนนะครับในนี้นะ จะมีมีล่างมีบนเอาเป็นแนวทางได้นะนี่นะ ก็เข้าบ่อยนะชุดนี้เขาก็เข้าบ่อย เอาเป็นแนวทางได้นะครับ อ่า เนี่ย เป็นเอาไปเป็นแนวทาง นะครับนี่ สามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่นะ เขาจะมีบ่อยนะครับเข้าบ่อยนะจะมีเข้านะครับ เข้าล่างเข้าบนนะนี่มันจะเป็นล่างบนนะนี่ เข้าล่างเข้าบนนะ ครับอ่า นี่ ก๊อปไว้เลยนะครับก๊อปไว้ ผมก็จะ แค่นี้ อ้าวเดี๋ยวผมลงวันนี้วันที่สองอ่าเดี๋ยวลง เขียนไว้ก่อนลงให้ เขียนไว้ก่อนดีกว่า ลงให้ ลงวันที่ สอง ธันวา หกเจ็ด เวลาก็สิบ เวลา สิบจุด ศูนย์ศูนย์นนี่ นี่นะครับนี่ ลงไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวใกล้ๆผมจะสรุปให้ใกล้ๆจะสรุปให้ ใกล้ๆสรุปให้ นะครับอ่า สุดท้ายนี้ ชอบก็กดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปหน้าจะลงข้างบนนะครับ คลิปคลิปหน้าจะลงข้างบน ชอบก็ กด ไลค์ ให้กำลังใจ เอ่อ ถูกใจก็ กดติดตามไว้นะครับติดตามไว้ ถูกใจก็กดติดตามไว้ อ่า ก็ไว้นะครับ อืม สวัสดีครับ อันนี้มีมีล่างมีบนนะมีล่างมีบนนะ ล่างบน สวัสดีครับ